พร้อมเนาะ ฝ้ายกับซีรีส์ผลงานเรื่องนี้เป็นยังไง แบบว่าเราภูมิใจกับ
พลิกบทบาทเลย
การทำงานเรามันพลิกบทบาทด้วยอย่างเงี้ย
จริงมันพลิกบทบาทมากค่ะเหมือนฝ้ายเหมือน reset ใหม่หมดเลยค่ะเหมือนในการแสดงมันละเอียดมากๆเลยค่ะบางเรื่องบางอย่างทางพี่วันทางผู้กำกับไม่ปล่อยผ่านเลยนะคะด้วยความที่ด้วยเป็นซีรีส์
เออ
sapphic แล้วมันเป็นแบบหญิงๆด้วยความละเอียดอ่อนมันเยอะมันเลยทำให้เราต้อง in detail กับมันด้วยมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างกับฉาก
ก็เลย
love scene อย่างเงี้ยมันเหมือนเราต้องปรับเยอะไหม
love scene ปกติ ปรับเยอะเหมือนกันนะคะ เพราะน้องเองเนาะก็
ไม่
ครั้งแรกเนาะในการจูบกับผู้หญิงบางทีเราก็ต้องนั่งทำสมาธิกันก่อนว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวมันจะเป็นไปในรูปแบบนี้นะแล้วฝ้ายก็มีการแบบขอโทษนะขอโทษที่ล่วงเกินนะอะไรอย่างเงี้ย บางทีบางอย่างมันต้องแบบค่อยๆ smooth เพราะบางทีอยู่ๆจะแบบไปจูบเขาเลยในขัดตามแบบอ่านบทแล้วจูบเลยอย่างเงี้ยมันเขาก็อาจจะตกใจอะไรอย่างเงี้ย แล้วหลายๆครั้งก็บางทีก็น้องก็ต้องเป็นคนที่เข้าหาฝ้ายบ้างน้องก็อาจจะต้องแบบทำการบ้านว่าแบบ การเข้าหาคนด้วยวิธีแบบนี้มันเป็นยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในฐานะนักแสดงรุ่นพี่เราได้ร่วมงานกับน้องๆใหม่หมดเลย
ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
แต่ถือว่าน้องๆก็เก่งกันมากๆทำให้ฝ้ายได้ทำงานง่ายแล้วก็บวกกับ เรามีทีมที่ดีด้วยล่ะค่ะมันเลยทำให้เราได้แบบ ทุกอย่างมันเลยโฟลว์
แล้วเราได้มีการแนะนำบทบาทหรือแบบว่า สอนน้องๆอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะในการแสดง
ส่วนใหญ่ทางผู้จัดจะให้เราไปเวิร์กช็อปทำความรู้จักกันมากขึ้นแล้วก็ในบทแต่ละบทที่ค่อนข้างที่จะแบบ ส่วนใหญ่ก็เยอะมากๆนะคะที่ต้องให้คุณครูเป็นคนช่วยนำเพราะว่า ฝ้ายเองฝ้ายมีประสบการณ์มาบ้างก็จริงแต่ว่าเอาจริงๆแล้วอะพอได้เข้ามาในแบบซีรีส์ที่เป็นแบบหญิงๆ sapphic อะไรแบบเนี้ยนะคะทำให้คนที่จะต้องแบบ insight ลงไปอีกอะลึกลงไปอีกก็คงจะต้องเป็นคุณครูในการที่จะแบบสื่อสารมาให้พวกเราได้เข้าใจกันอีกทีหนึ่ง
คือเราก็เหมือนเริ่มใหม่เหมือนกัน
ใช่เหมือนเริ่มใหม่กับทุกๆคน
อย่างนี้บางคนอาจจะมองว่าฝ้ายจะเป็นเจดันอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าคะแบบว่า
เออ
เจดันให้น้อง
ดันให้น้องๆอะไรอย่างเงี้ย
โอ้จริงๆทุกคนแบบ ทั้งบททั้งตัวละครหลักก็คือส่งกันอยู่แล้วนะคะแล้วก็ มันไม่ได้มีใคร ดันใครอะแต่มันเป็นทุกคนที่ช่วยกันหนุนกันออกมาเพราะว่าฝ้ายเองฝ้ายเล่นคนเดียวฝ้ายก็เล่นไม่ได้ หรือน้องเล่นคนเดียวก็เล่นไม่ได้เพราะเรามากันเป็นทีมเพราะฉะนั้น เราต้องเลยทำการบ้านกันหนักมากจริงๆฝ้ายทำหนักมากวันหยุดของฝ้ายฝ้ายแบบ เอ๊ะต้องไปนั่งดูอะว่าแบบ
อ่า
แล้วก็มานั่งดูแล้วฝ้ายก็ไม่เคยเวลาที่จูบใครหรืออะไรเงี้ยก็มันต้องมานั่งถ่ายเนอะว่าแต่พอเวลาที่ต้องไปดูจริงๆว่าเอ๊ะเขาจูบกันแบบละมุนเขาจูบยังไงนะ
เออ เออ
จูบแบบโกรธแต่ต้องจูบด้วยความรักเนี่ยจูบยังไงเราไม่เคยตั้งกล้องถ่ายไงเราก็เลยไม่รู้ทีเนี้ยต้องไปนั่งศึกษาแล้วว่าการจูบการแสดงอารมณ์ออกมาผ่านทางความรักเนี่ยมันได้กี่วิธีมันมีแบบไหนบ้างอะไรเงี้ยซึ่งมันค่อนข้างละเอียดอ่อนมากๆ
เราทุ่มสุดตัวขนาดนี้แบบคาดหวังไหมคะฝ้ายว่าแบบว่าเรื่องนี้มันจะเปรี้ยงป้างยังไงกับการที่แบบพลิกบทบาทมาแบบ
คาดหวังอยู่นะถ้าบอกไม่คาดหวังไม่ใช่แล้วเพราะว่า
เต็มที่หรอ
เป็นคริสเตียนแต่ว่ามูทุกที่ เพื่อนบอกใครบอกเอาหมด
เออ เออ
แต่ว่าไม่ได้เป็นคนทำเองแบบฝากเพื่อนทำ
เออ
ก็ ค่อนข้างที่คาดหวังอยู่ค่ะก็เต็มที่กับเรื่องนี้มากๆถึงเป็นการพลิกบทบาทครั้งแรกของฝ้ายเลย
แต่ว่าช่วงนี้ถ้ามูก็คือขอแต่เรื่อง
งานค่ะขอแต่เรื่องงานเพราะทุกอย่างถ้ามีงานมีเงินเราจะมีความสุขเอง
ซีรีส์อย่างเดียว
เราไม่ได้ทำเองด้วยนะ
ให้เพื่อน
ใช่
เพื่อนทำ
ช่วย
ว่า
เราไม่ได้ทำเอง
มันเหมือนกับที่เราเคยคิดไว้ก่อนหน้านี้ไหมว่าแบบเฮ้ยซีรีส์อย่างงี้มันจะเป็นแบบนี้นะแต่พอเราได้มาลงมาเล่นเองมันอย่างที่
ไม่ค่ะไม่เลยเราดูแล้วเราแบบดูข้างหน้าจอเนี่ยวิฟินจังเลยทำไมน่ารักจังเลยแต่พอเวลาเราได้เล่นเองหน้ามอนิเตอร์กับข้างหลังอะคนละเรื่องความกดดันคนละแบบกันเลยค่ะ
เออ
เราก็กังวลว่าเราจะแบบ มันต้อง perfect หมดทุกอย่างอะด้วยความที่แบบตรงนั้นไม่ได้ มือด้วยความเคยชินอะไรก็แล้วแต่แต่มันจะแบบไม่สามารถไปขนาดนั้นได้มันต้องแบบ มันต้องค่อยมัน ทนุถนอมนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทีนี้มาถึงวาเลนไทน์ที่ผ่านมาบ้างเป็นไงบ้างคะ
โหยเงียบเหงาจังเลย
ทำไมเงียบไป
อ๋อวาเลนไทน์ที่ผ่านมาไม่เงียบแล้วเพราะว่าฝ้ายมีหมา
ลูกชาย
น่ารักไหม
ซื้อเองเหรอคะหรือใครซื้อให้เป็นของขวัญหรือเปล่า
ซื้อเองเป็นของขวัญวาเลนไทน์ให้ตัวเองแล้วแบบฝ้ายเดิน อะไรนะคะ สุดๆเลยค่ะแล้วล่าสุด ซื้อรถเข็น2คัน
เออ
ไม่เอาน้องเข้าห้องนอนไงคะซื้อเตียงใหม่นอกห้องนอนหนูแบบเห่อมากแล้วก็แบบล่าสุดพาไปหาคุณหมอ ฉีดวัคซีนแล้วแต่อยากเอามาอวดทุกคนให้เห็นความน่ารักมาก แล้วหนูแบบลืมเรื่องเครียดไปเลยนั่นคือของขวัญวาเลนไทน์แล้วก็คือรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมถึงเอาตัวนี้มานะก็เลยไปถามเขาว่าพี่คะน้องเกิดวันที่เท่าไหร่
อืม
น้องเกิดวันที่4เกิดวันอะไรคะเกิดวันจันทร์อ้าวฝ้ายเกิดวันจันทร์แสดงว่า เขาต้องเป็น
เออ
ดวงเออ
ลูกฝ้ายแน่ๆคิดเองเออเอง
ใช่ เออ
เออ
แล้วหมาเอาทุกคนอ้อนทุกคนยกเว้นฝ้าย <laughs> เสียใจอ่ะ
รักครั้งเดียวเหรอคุณแม่รักครั้งเดียว
รักเขาข้างเดียว
เออ
เขาพูดเรื่องหมาคือแบบลืมเรื่องงานเลย เราคือแบบรักเขาข้างเดียวขอหอมก็ไม่ให้หอมเล่นตัวมากแบบ ขอกอดหน่อยก็แบบหันหน้าหนีหนูก็แบบไม่เป็นไรหรอกเขายังเด็กอยู่
ลูกทำอะไรก็ไม่ผิด
ไม่ผิด
คือตอนนี้เรากลายเป็นทาสหมาไปแล้ว
แล้วคิดว่า
หนูกลายเป็นทาสหมาแบบเต็มตัวมากค่ะ
เออ
หนูหมดกับหมาไปเนี่ยเยอะ
เยอะเยอะช่วงนี้ทำงานก็คือหาเงินเปย์ลูก
แม่จะทำงานหาเงินมาให้หนูนะลูก
อ่า
แล้วคิดว่าจะมีเพิ่มเติมไหมคะ
ซันนี่แต่ถ้าเห็นว่ามีข้างหลังว่าเป็นซีซ่า
เออ
เออ
อาจจะมาแต่ยังไม่ใช่เร็วๆนี้
อ่า
ซีซ่าจะต้องรับมรดกจากพี่
เออ
เออ
มาตอนนี้ไม่ได้ค่ะมัน double มาก
แต่ถามว่าทำไมเราถึงแบบว่าเหงาหรือว่าอะไรเราถึงได้แบบซื้อมาเป็นของขวัญวันวาเลนไทน์ให้ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเพราะ
คือมันเหงาขั้นนั้นนะ
เออมันกับคนนั้นเลยเหรอเนอะปะ
วาเลนไทน์ปีนี้มันเหงาขั้นนั้นนะอยากบอกไว้ดังๆนะคะว่าวาเลนไทน์มันเหงาขั้นนั้น
อ่า
เผื่อเทศกาลหน้าเนาะ
เออ
ใช่เผื่อเทศกาลหน้า ก็พอไม่ใช่หรอกค่ะจริงๆแล้วก็คือไปเห็นเรารู้สึกว่าเอ้ยทำไมเขาน่ารักจังแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากเลี้ยงหมามาตั้งแต่แรกจริงๆอยากได้เฟรนช์แต่ว่า <laughs> น้องตัวใหญ่
เออ
น้องตัวใหญ่ก็เลยแบบเอ๊ะไม่เหมาะกับเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็ได้ไปเล่นกับหมาพี่ดี้ รักมากไปหลงรักลูกเขาก็เลยแบบเออ
ซื้อเอง
มีลูกตัวเองให้มันจบๆโว้ยอย่างเงี้ยค่ะก็เลย เปย์หมาสุดๆล่าสุดหมดเกือบจะ300,000แล้วนะ
โอ้
ของกินเครื่องใช้พาไปหาหมอแค่จามอ่ะฝ้ายเป็น panic ไปแล้วนะ
ยังไม่ถึง
จามคุณหมอคะหนูจะพาน้องเข้าไปค่ะแอร์เย็นไปหรือเปล่านะ
เออ
เออ
หรือเป็นเพราะว่าอะไรคะ
เออ
ซื้อเสื้อมาให้เดินไม่เป็น เขาไม่เคยมีอะไรอยู่ในตัวไงคะ
ทำไงแม่ทำไง
ก็เลยเอากระเป๋าสายจูงอ่ะค่อยมาปรับพฤติกรรมก่อนมาให้ใส่อะไรอย่างเงี้ย
300,000นี่คือยังไม่ถึงเดือนเลย
300,000รวมเตียงรวมอะไรแบบ
ยังไม่ถึงเดือน
เออ
นี่ยังไม่ถึงเดือนเลยใช่ไหมคะคุณแม่เอามายังไม่ถึง
ยังไม่ถึงเดือนค่ะฝ้ายว่าฝ้ายต้องเบาเรื่องนี้แล้วค่ะไม่งั้นฝ้ายแบบ ให้ลูกกินดีแต่ฝ้ายแบบกินอะไรก็ได้
ยอมอดยอมอด
อะ
เออ
ปลากระป๋องนี่ว่ะวันเนี้ย
แล้วพอเราได้เขามาเราได้มีการศึกษาไหมคะว่าแบบว่าอย่างพันธุ์เนี้ยเขาห้ามกินอะไรบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกไม่ได้ศึกษานะคะแค่รู้สึกว่าอยากได้อยากเลี้ยงแต่พอได้เขามามันเป็นโดยอัตโนมัติอะค่ะอันนี้ห้ามกินนะอันนี้ให้กินได้แค่นี้นะ3 มิลนะอันนี้อย่าเพิ่งเอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่อนข้างเหนื่อยแต่ว่ามีความสุขมากเวลาที่อยู่กับเขาเหมือนแบบ ไม่รู้หรอกเวลาหมาเด็กอะเวลากลับบ้านไปมันก็วิ่งหาทุกคนน่ะ
เออ
แต่ฝ้ายก็ดีใจว่าเฮ้ยเขาคิดถึงฉัน
คนรอ
ไม่เป็นไรครับมาแล้วกลับมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้ออกมาทำงานก็คืออยากกลับบ้านเลย
ใช่แล้วคือแบบคิดถึงมากแล้วคือก็มโนคิดว่าลูกจะต้องคิดถึงฉันแน่ๆเลยไหนวิดีโอคอลหลับ <laughs> ไม่มีคิดถึงไม่อีไม่แอะเลยกับฝ้ายเลยคือรักทุกคนยกเว้นฝ้าย
เออ
เอาแต่ใจทุกคน
ก็ยืนยันว่าสถานะ
เอ้ยเอาแต่ดีกับทุกคนเอาแต่ใจกับฝ้ายคนเดียว
ก็ยืนยันว่าสถานะหัวใจก็คือยัง
ว่างเปล่าเลยตอนนี้
โห ใช่
มีแค่น้องหมา
มัน
มี
มีแค่
อย่างเดียว
ลูกแล้ว
น้องหมาอย่างเดียว
ในใจ
มีลูกแล้วมีคนช่วยเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยหาคนช่วยเลี้ยง
ใช่ค่ะใช่แต่ว่ามันอาจจะไม่ว่างก็ได้นะเพราะมันเริ่มมีอะไรที่มันทำให้รู้สึกว่า
เอ้ย ยังไงล่ะคะเออ
มันก็ทำให้รู้สึกว่าเออมันน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแต่ยังไม่ได้แบบ เอ๊ะยังไงนะอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ไม่ใช่ซันนี่นะอันนี้ไม่ใช่ลูกใช่ไหม
อันนี้ไม่ใช่ซันนี่ แล้วก็ยังไม่ใช่ซีซ่าด้วยแต่ว่ามันก็จะเป็นแบบความน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยที่ทำให้เราแบบก่อกวนใจเรามันในทุกวันโดยที่แบบ
เออ
กินข้าวยังคะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
เออ
วันนี้คิดถึงไหม
พูดได้ด้วย
อะไรอย่างเงี้ย
เออพูดได้ด้วย
อ้าว
พูดได้ด้วยอ่ะ กินข้าวยัง
อ้าวไหนว่าสัมภาษณ์เสร็จแล้วอะ
เออ
ยังเหรอ
เออ
เมื่อกี้มันที่ไหนนะที่นี่ที่ไหน
ก็เรียก ก็เรียกว่ากระชุ่มกระชวย
เอาเหรอคะ แรงมาก
เนาะ
ไม่มีแล้วไม่มีก็ตามนั้นละค่ะ
แล้วตอนนี้ถือว่าอ่ะหัวใจก็มีบ้าง
กระชุ่มกระชวย
ใน
ใช่ไหม
แหละ
หัวใจไม่ได้ว่างเลยสักทีเดียว
ใช่มันก็ไม่ได้ว่างเลยซะทีเดียวแต่มันก็ว่างนะ
เอา
<laughs> เอ้า
แต่มันก็ว่างอยู่ คนคุยแปลว่าอะไรนะ
กินข้าวยัง
เออ
กินข้าวยัง
ค่ะเนี่ย
ก็คุยอย่างนี้
ก็รอลุ้นแล้วกันเนาะ
ค่ะ
ว่าจะเป็นคนของหัวใจจริงๆเมื่อไหร่
ใช
เอ่อแต่มีแล้วตอนนี้แน่นอน
ใครมีไม่มี
กินข้าวยังคะ
กินข้าวยังคะ
ใครๆเขาก็ถามฝ้ายกินข้าวกันทั้งนั้นแหละ
อ๋อ อาจจะเป็นซันนี่
อาจจะเป็นซันนี่มามีกินข้าวยังครับเนี่ยเห็นไหม
อ่า เอออ่ะโอเค
โอเค จะรอดู
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอันนี้ก็ปิดจริงๆเลยใช่ไหม
อันนี้ปิดแล้วอันนี้ปิดแล้ว
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับพี่ๆอินฟูทุกท่านนะฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าเพิ่งกลับนะครับเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพรวมกันบนเวทีนิดนึงนะฮะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับพี่ๆอินฟูทุกท่านนะครับถ้าเกิดว่าเสร็จภารกิจตัวเองเรียบร้อยแล้วอย่าเพิ่งเดินทางกลับนะครับขออนุญาตนะฮะเดี๋ยวเราจะขออนุญาตถ่ายภาพร่วมกันนะครับกับ
อ้าวไม่ไปหรอไม่ไป
นักแสดงทุกท่านนะครับขอบคุณครับ
โอ้สวยมากเลยค่ะโอ้โหตายละอ๋อ อ่ากินข้าวยังคะ
กินข้าวยังคะ
<laughs>
เสียงซันนี่ก็ครับ
เออ
เหนือพูดอีกคนนึง